สวัสดีครับพี่วินัย มีอะไรให้ผมดูแลครับ
คุณอนันต์ผมอยากจะทำประกันให้พ่อกับแม่นะเพราะท่านอายุเยอะแล้วคุณมีประกันตัวไหนพอจะแนะนำผมบ้าง
อืมมีครับ ประกันตัวนี้นี่ดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงครับ เบี้ยประกันก็ไม่แพงเกินไป คุ้มครองอุบัติเหตุด้วยครับ
มันโอเคใช่ไหม งั้นผมเอาตัวนี้แหละ และเอกสารน่ะมันต้องใช้อะไรบ้างล่ะแต่พ่อกับแม่ผมอยู่ต่างจังหวัดนะจะมีปัญหาอะไรไหม ต้องเซ็นอะไรบ้าง
ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการแทนก่อนนะครับ พอเอกสารกรมธรรม์ออก แล้วค่อยส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นใบตอบรับกรมธรรม์ก็เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วมันจะไม่มีปัญหานะ
ไม่มีแน่นอนครับ สบายใจได้ครับ เดี๋ยวพี่วินัยส่งเอกสารมาให้ผมก่อนนะครับ ที่เหลือผมจัดการให้ครับ ยินดีดูแลครับ สวัสดีครับ
ห้ามตัวแทนลงลายมือชื่อแทนในทุกกรณีแม้ว่าผู้เอาประกันจะยินยอมหรือร้องขอและห้ามลงชื่อเป็นพยานในเอกสารโดยที่ไม่อยู่ในขณะที่ผู้เอาประกันลงลายมือชื่อเป็นความผิดมีผลให้ระงับสัญญาตัวแทนการดูแลและรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกค้ายังมีจรรยาบรรณคือความภาคภูมิใจของ เอ ไอ เอ